โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับโอเคคลิปนี้นะครับ ผมนะครับก็ทำการตัดภาพนะครับ ภาพเนี่ยผมเอามาจาก ในเน็ตนะครับก็เป็นทรงผมนะครับที่ หลายๆคนนะครับเขางงนะครับว่าทรงอันนี้มันคืออะไรมันเป็นแบบไหนนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะให้เขาเลือกเลยนะครับว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเห็นไหม ก็ติดไว้นะครับ เนี่ยสไตล์วินเทจฮะก็ติดไว้ประมาณนี้นะครับคือไม่ไม่ติดให้มันแบบเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะรก ก็จะติดแค่นี้นะครับสำหรับการ ติด ทรงผมนะครับ นะเดี๋ยวก็จะติดบริเวณ ด้านหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งจะจะเป็นว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ นะฮะก็จะเจาะนะครับ เจาะบริเวณ ตรงนั้นนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่นะครับต้อง เอ่อ มี ชั้นวางตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้แหละนะครับชั้นวางอันนี้ก็ใกล้พัดลมนิดนึงนะครับแต่ไม่โดนพัดลมหรอกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะเอาอาจจะเอาสูงกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ <coughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยววางไป นะครับ ก็ เริ่มที่จะ จะแต่ง ร้านแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะขึ้นบ้านใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องเก็บกวาดอุปกรณ์ที่เราใช้ทำงานนะฮะคือกรรไกรแล้วก็รูปภาพนะครับ โอเคคลิปนี้นะฮะอาจจะสั้นหน่อยนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนขึ้นบ้านใหม่จะเป็นยังไง นะฮะส่วนสติกเกอร์ตรงกระจกก็ยังไม่ได้ติดนะครับ ป้ายหน้าร้านก็ยังไม่ได้ติดนะป้ายอยู่นี่นะฮะยังไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าไม่มีที่แขวน นะครับตอนแรกผมว่าจะเอาท่อ พี วี ซี นะครับท่อท่อ พี วี ซี เนี่ยจะเป็นท่อตรงนะครับแล้วก็ ข้องอนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นแบบ สามแยกนะครับสามทางนะครับ น่าจะต้องตัดท่อแล้วก็ใส่ ใช้สามทางนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ต้องตัดนะครับ แล้วก็ใส่เลย นะครับ แล้วก็ใส่ให้มันออกไปอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นตัว F อะนะครับ คิดออกไหมครับ เป็นตัว F นะครับ แล้วก็ห้อยเอาป้ายใส่เข้าไปนะครับ แล้วตรงบริเวณตรงปลายนะครับ ก็หาอะไรที่มันไม่ให้ป้ายมันออกไปด้านนอกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ นะครับ ก็คือไม่อยากจะใช้เหล็กนะครับ ใช้เหล็กมันก็ดีอยู่แหละนะครับ แต่ เหล็กมันไม่เหลือพอนะครับ มันมีแค่นี้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะฮะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ